ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะที่ไทยมาร์เก็ตของเราจะมาพูดถึงของดีของดังเมืองลพบุรีหลายๆคนนึกถึงกระท้อนค่ะใช่แล้วกระท้อนเนี่ยเห็นกันอยู่ดาดดื่นมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ากระท้อนก็จะถูกนำมาแช่อิ่มกระท้อนกวนกระท้อนลอยแก้วโอ้โหมันธรรมดาไปวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็ว่าได้นะที่กระท้อนมันมาในรูปแบบของซอสค่ะพูดแบบนี้แล้วก็ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยทำไมกระท้อนกับซอสมันเกี่ยวอะไรกันแล้ววันนี้นะคะทางเจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่กับเราแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยต้อนรับนะคะทั้งสองท่านเลยคุณอนุภาพวงขำหรือว่าคุณอาและคุณดารณีบุญพาสุขหรือว่าคุณแม่นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีคุณอาสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณคุณคุณอานี่
คุณแม่นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าน้องพ่อใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ใช่ฮะชื่ออาครับเออคุณอาตายตายแล้ว
อ๋อ เออคุณอากับคุณแม่ไง
นะ เออ
นะ
นะอ่ะถามเลยแล้วกันนะแนวแนวคิดที่ว่าแบบทำไมถึงได้แบบเอากระท้อนเนี่ยมาทำเป็นซอสพวกนี้ฮะทำไมไม่เอาไปลอยแก้วทำไมไม่เอาไปลอยอย่างอื่น
ค่ะ อืม ก็กวนอะไรเงี้ยแบบทั่วๆไป
เออ
ก็คือจากเดิมอะครับในพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็ทำมีมีอ่าภูมิปัญญาชาวบ้านก็ทำในพวกนี้ออกมาแล้วในระดับหนึ่งแต่คราวนี้ผมมองว่าในตระกูลพวกลอยแก้วหรือกวนเนี่ยมันมี shelf life อายุการจัดเก็บมันสั้น
ครับ
ก็เลยเอ๊ะเราจะแตกยอดยังไงทำให้มันสามารถจัดเก็บได้นานขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
ก็และอีกอย่างหนึ่งเราถนัดเนี่ยในเรื่องของการทำอาหาร
อ่า
เราก็เลยมาทดสอบในการเป็นซอส ซึ่งมาใช้ในเมนูอาหารเรา
อืม
อ๋อคุณอาชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ด้วยครับ ก็จริงๆเราธุรกิจเราเดิมเป็นทุกธุรกิจอาหารโต๊ะจีนนะครับ
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อเซียน
เออ
เลยเอา
เซียนเลย
<chuckles>
มาทางด้านนี้ก่อนโดยเฉพาะอยู่
ครับผม
อืม
แล้วเออ
ค่ะก็เลยออกมาเป็นซอสแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการคิดค้นล่ะมันยากไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบใหม่มากๆเลยก็ว่าได้เนอะในในโลกเลยก็ว่าได้
อืม
ครับ
ไม่เจ้าแรกในโลก
ใช่
<chuckles>
ยืนยันแล้วฮะว่ากระท้อนที่เป็นซอสพริกแบบนี้เนี่ยคือนี่คือเจ้าแรกของโลกที่อยู่ในรายการเราเออ
เนาะ อืม ค่ะ ใครเป็นคนคิดค้นคะคุณแม่หรือว่าคุณอาคะ
ก็
ก็
ครับตัวผมเอง
ตัวน้องน้องอาค่ะ
ครับ ก็
ค่ะ
โอ้โห
คือจากคุณแม่นี่แหละเป็นผู้ที่แบบ อ่าสอนเราถ่ายทอดเราในเรื่องการทำอาหาร
ค่ะ
อืม
เราก็เลยอ่ารู้จักกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เอ๊ะปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์ผมเองจะเอากระท้อนเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างอาจารย์ก็ลองให้ไอเดียแล้วมาร่วมคิดวิเคราะห์วิจัยกันเราก็เลยสุดท้ายแล้วได้ได้สูตรมาแล้วก็มาลองทดลองทำดูครับ
ค่ะ อืม
อืมใช้ใช้เออใช้เวลานานไหมฮะ
แล้วใช้เวลา
ก็เป็น
ลองผิดลองถูกกว่าจะอร่อยกว่าจะใช้ได้จริงอะคะ
เป็นปีเป็นปีอะค่ะ
ครับ
เป็นปีเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นปีเลยนะฮะ
แล้วเราก็เอาขายตอนแรกเรายังไม่มีออกไปไม่มีสติกเกอร์ แต่เราก็พิมพ์ง่ายๆ
อือฮึ
แล้วเราก็เอาขายในร้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อลูกค้าก็เราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดลูกค้าบอกไม่ต้อง เอาอันนี้เลย
แล้วเขารู้ไหมคะว่าอะไร
ก็บอกเขาค่ะ
อ
เพราะว่าเขารู้ว่าเขตนั้นเป็นกระท้อนก็เลย
ืม
ครับ
เขาก็มาดูเพราะเราเขียนว่าดารณีซอสกระท้อนง่ายๆเป็นสติกเกอร์ตอนยังไม่มีอืย
อา ๆ อ ม
อื
ครับ
ลูกค้าก็ติดใจอะค่ะ
ม
แล้วเราก็เริ่ม
ขนาดตอนยังไม่มี อย. ก็เริ่มขายดีแล้วอ๋อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก แต่ก็ลองผิดลองถูกเป็นปีเลย
อืม
ทิ้งกระท้อนไปกี่กิโลคะ
เออเยอะมาก
ก็ก็เยอะครับเยอะระดับหนึ่ง
ทั้งพริกทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นะฮะ อ้าว ถามถึงจุดเด่นเลยแล้วกันนะครับ ให้ ให้คุณอาบอกดีกว่าว่า
ค่ะ
ครับผม
จุดเด่นของซอสพริกกระท้อนของคุณอาเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรครับ จุดเด่นที่มันไม่เหมือนซอสชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับ
คือของเราเองเนี่ยเน้นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
ครับ
ก็คือเราเป็น อ่า เป็น เป็นเนื้อล้วน ๆ เลยเราไม่มีการผสมแป้ง
ครับ อืม
ครับผม
เดี๋ยว ๆ ไม่มีการผสมแป้งนั่นหมายความว่าซอสทั่ว ๆ ไป
ก็อาจจะมีการ ส่วนผสมในระดับหนึ่ง
อาจจะมี
อื
ครับผม
ส่วนผสม อันนี้เราไม่พาดพิงเนาะ
ม
ใช่ใช่ครับใช่ๆใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีแล้วกันครับ แต่ของเราไม่มีแน่
อืม
ไม่มีแน่ครับ
ครับ
ก็คือเนื้อกระท้อนเน้น ๆ อย่างที่เห็นเลย
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีวัตถุกันเสียของเรา
ครับ
อ้อ
อันนี้ชอบมาก
ไม่ไม่
ไม่มีส่วนกันเสีย
ไม่ใส่สีแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไม่มี อ่า การเติมปรุง สารปรุงแต่งอาหาร
ครับ
แล้ว แล้วแบบนี้ในเรื่องของการเก็บรักษานี่คือมันอยู่ได้นานเหรอคะ?
ครับผม ก็คือตามหลักที่เราทดลองกันนะครับ เป็นการสุ่มเก็บตัวอย่าง
ค่ะ
อืม
เรา เราเก็บได้ประมาณ หนึ่ง ปี
หนึ่ง ปี
เดี๋ยว
ใช่ครับ
แบบไม่ได้ใส่สารกันบูด
นะครับ
วัตถุกันเสีย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใดๆ เลย
อุ๊ย ปกติแล้วของที่เก็บได้เป็นปีเนี่ย อ่า หมายถึงว่าเข้า packaging อ่า บรรจุอะไรเรียบร้อยแล้วนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นปีเนี่ยจะเป็นของแห้ง
อืม
ครับ
อืม
แต่นี่เป็นน้ำ
ครับ
อืม
แต่อยู่ได้เป็นปี เออ
เพราะเรามีการควบคุม อ่า ในการกระบวนการผลิตทุกกระบวนการ
อื
ค่ะ
ม
ให้ได้มาตรฐานตามที่ระบบที่เราทำไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือมันสามารถดูแลในส่วนของที่จะทำให้อายุของการจัดเก็บมี
ได้อยู่ได้ยาวขึ้น
ได้ได้ยาวขึ้น
อืม
อ้อ
อย่างกระท้อนนี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีทุกช่วงฤดูกาลใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วงี้เราจะมีวิธีการจัดการกับกระท้อนยังไงให้มีแบบมัน มันสามารถนำมาทำผลผลิตของเราให้มีขายได้ตลอดทั้งปี
ทั้งปีเนาะ
ก็เราเองในช่วงฤดูกาลเนี่ยครับ เราก็จะมีการสั่งซื้อจากเกษตรกรที่เป็น อ่า สมาชิกกับเรา แล้ว
ค่ะ
เราก็อาศัย อ่า เก็บโดยที่ว่ามาแปรรูปในช่วงฤดูกาลนั้น ๆ แล้วก็เอามาเข้าสู่กระบวนการ อ่า ฟรีซ
อื
ที่อุณหภูมิ
ม
อุณหภูมิ ลบยี่สิบ องศา
ค่ะ
อืมก็เลยเก็บได้มีมี
อยู่ได้ระหว่าง
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรมี
ปี
เหมือนมี มี <tsk> มีสะสมอยู่ในคลังแล้วกันประมาณ
ใช่ครับ
อื
นั้น
ค่ะ มี
อๆๆ
นะเพียงพอเพียงพอ
วัตถุดิบเก็บ
ครับผม
นะ แล้วอย่างกลุ่มสมาชิกที่ ที่คุณอาพูดเมื่อสักครู่นี้ คือ คือกลุ่มอะไรครับ ที่เขาอยู่กับเราคืออะไร
ก็เป็นกลุ่มเกษตรกรในท้องที่อะครับที่ว่าเราเองอยากสนับสนุนและส่งเสริมในการทำวัตถุดิบให้กับเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพริกเอย กระท้อนเอย กระเทียมเอย
ครับ
ครับ
โอ้ ก็เหมือนไปสร้างงานให้ ให้กับชุมชนเราของ
ใช่สร้าง
ใช่ครับ
เราอีกใช่ไหมครับ
รายได้ให้เขากันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ดีดีมากเลยครับ
แล้ว แล้วอย่างงี้พวกกระท้อนมัน มันมีวิธีการคัดเลือกไหมคะว่าจะต้องเป็นกระท้อนลูกแบบไหน สายพันธุ์อะไร?
อืม
ก็ในระดับหนึ่งเราก็มีการวางหลักมาตรฐานไว้เหมือนกันว่า ของเราใช้หลัก ๆ ก็คือเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายกับพันธุ์อีล่า
อืม
ซึ่งผลเนี่ยก็จะมีประมาณ อ่า อาจจะย่อมกว่านี้หน่อยหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยเรามาก็จะเป็นพิเศษเอามา
ค่ะ
อ่า ครับผม เพราะปกติแล้วเนี่ยลูกมันก็จะประมาณน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หก หกขีดถึง เจ็ด ขีด
หกขีดเจ็ดขีด
โอ้โฮหนักเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อืม เกือบโล เกือบโล
ถ้าปุยฝ้ายนี่จะหวานแต่ถ้า
ครับผม ครับ
อืม
อีล่าจะมีรสเปรี้ยว
ครับ เราจะมา
อ
ช ใช้ผสมืกันให้รสชาติมันกลมกล่อมในตัว
ม
อืม เออ หวานกับเปรี้ยว
อ๋อเราใช้
ครับผม
ค่ะ
ทั้งคู่
อา
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมคะ
ๆ อา อันนี้ส่วนของปริมาณนี่ก็เป็นสูตรของเขาไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ
กัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ อา อย่างงี้ถามเลยแล้วกัน คุณผู้ชมอาจจะงงว่า เฮ้ย แล้ว ส มัน มันกินยังไง มันเอาไปกินกับไก่ทอดหรืออะไรยังไง วิธีกินส่วนใหญ่แล้วเขากินกันยังไงครับ ซอสพริกกระท้อนแบบนี้กินกับอะไรได้บ้าง หรือทำอาหารอะไรได้บ้างครับ?
ครับ ก็คือจากหลัก ๆ เองที่เราทำเนี่ยครับ เป็นเมนูง่าย ๆ ก็คืออาจจะเป็นเมนูยำ เช่น เนี่ยครับ อย่างยำสามกรอบที่เราทำอาด้านหน้าครับ
ด้านหน้านี้ใช่ไหมครับ?
ค่ะ
ด้านหน้า
โอ้โฮ
แล้วก็อ่า เป็นเมนูที่แบบยำใน อ่า ทะเลยำรวมมิตรทะเล อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับอ๋อเข้าได้หมดเลยกับทะเล
หรือ อาได้ครับ เป็นส่วนประกอบการปรุง
คือ ก็คือใช้แทนน้ำยำ แบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเติมอะไรอื่น ๆ ใด ๆ เพิ่มเลย
ค่ะ
ครับ
แต่
อืม
ก็อาจจะมีบ้างอาเติมนิดหน่อย
ถ้าชอบรสจัดถ้าถ้าบางเอ่อบางท่านชอบรสจัดก็น้ำปลาหรือมะนาวเพิ่ม
ครับ
อืมพริก
นิดหน่อย
อะไรอย่างงี้ อยากใส่ก็
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่
ครับ
ใส่เข้าไปเพิ่มได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ เห็นว่ามีคนเอาไปกินกับพวกสุกี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็น
ใช้แทนน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้
ค่ะ
เออ
นั่นหมายความว่ารสชาติเขา เขาค่อนข้างจะต้องครอบคลุมนะ ถ้า
ค่ะ
แล้วแบบ
เกิดว่าทานได้หลายอย่างขนาดนั้น
หลายเมนูมาก ๆ แทนน้ำราดพวกสเต็กอะไรก็ได้ด้วยอีก
ได้ค่ะได้
ได้ครับ
อื
อื้อฮือ เมื่อไหร่มันจะครอบจักรวาลขนาด
ม
ไข่เจียวไข่เจียวอย่างนี้ก็อร่อยอะค่ะ
นั้น
อ้าว เพราะว่าไข่เจียวปกติเขาก็ทานกับซอสพริก
ค่ะ
อาใช่ครับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าลองมาทานกับแบบซอสพริกที่เป็นกระท้อนเนี่ยผมว่า
เออ กระท้อน
ใช่ค่ะ
ก็น่า เออ น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าที่สังเกตเนี่ย ด้านหน้าจะเห็นว่ามี สอง แบบสอง
ครับ
อืม
สูตรด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับ
คะสูตรแรกก็คือดั้งเดิมเลยก็จะเป็นซอสพริก
สีแดง
รสเผ็ด
ๆนี้ใช่ไหมครับ?
กระท้อน
ครับรสเผ็ดครับ
แล้วอีกแบบหนึ่งล่ะคะ อันนี้คือ
เป็นรสหวาน
ยังไงคะ
น่าสงสัย
ก็คือของเราเอง
คือจะไม่เผ็ด
ก็จะไม่เผ็ดครับ แต่จะมีของเราเนี่ยจะเปรี้ยว ออกเปรี้ยวหวานครับ
อื
ซึ่ง
ม
อืม
เองตัว ตัวของเขาเองเนี่ยก็ อ่า ตัว ก ตัว ตัวซอสเจี่ยเองเนี่ย มันก็จะประมาณว่าเราเองบางคนลูกค้าไปทานกับติ่มซำ
อืม
พวกเปาะเปี๊ยะ
อ๋อ
หรือไม่ก็กลุ่มอ่า สามารถไปชงเป็นน้ำ
ฮะ
ดื่มก็ได้ครับ
ค่ะ
น้ำดื่ม
เป็นน้ำกระท้อน
ใช่ค่ะ
อ๋
อ่า เป็นน้ำ
เห
อ
กระท้อน
รอ
เย็น ๆ เลยอะชื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็
ใจใช่ไหมครับ?
ค่ะ
ก็คือมีส่วนผสมต้องไปผสมกับน้ำครับเป็นเป็นเจือจาง
ก็คือ ผสมน้ำ น้ำแข็ง
ตัดเกลือนิดนึง
ใช่ครับ
ใส่เกลือแล้วทานได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อพูดง่าย ๆ คือในเนี้ยมันเป็นหัวไง เหมือน
ครับผมอา
เออๆหัว
เหมือนหัวเชื้อ
เป็นหัว
เชื้อ
ใช่ใช่ค่ะ
มันหัวเชื้อแบบหวาน
เออ
แล้วก็เอาไปละลายกับน้ำชงหน่อย
เข้มข้น ค่ะ
ค่ะ
โอ้ เออ เข้าท่านะครับ
อร่อยอะค่ะ
เก๋ไก๋มาก
อะพูดง่าย ๆ ก็คือคือมี
ๆ
มีแบบเป็น อ่า ซอสแบบรสเผ็ด
รสเผ็ดกับรสหวาน
แล้วก็แบบนี้เรียกว่าเจี่ย
ครับผม
ค่ะ
เจี่ย ซอสเจี่ย
อ
ครับผม
นะครับ อื้อืฮื
ม อะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ
อ
อยากลองชิมแล้วล่ะว่ารสชาติของ
อา
<chuckles>
ทั้ง สอง สูตรเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นอย่างไรคุณผู้ชม เพราะว่าเอาจริงๆก็นึกก็ไม่ค่อยออกเนอะว่าแบบคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ มันไม่คาดคิดว่าจะมีไง
เออ นะ
<chuckles>
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เบนจะให้พี่ชิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ไม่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 ไอ้นี่เลย ไม่แบ่งให้เบนเลย พี่ขออนุญาตชิมแล้วกันนะเบนนะวันนี้
หรือจะแบบอยากให้ล้างปากโดยการที่แบบให้ผม
ไม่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 ต้อง
ชิมหวานไหม?
ทุกวันกินมาเยอะละ ตาพี่บ้าง
<chuckles> รู้สึกเหมือนผมผิดเลยเนาะ
อืม เฮ้ย รสชาติดีอ่ะ
อืม
มันคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มสุกี้จริงๆเนอะแต่มันมีความหวานของกระท้อน
ค่ะ ค่ะ
มีกลิ่นกระท้อนไหม
มี
อืม
เฮ้ยมันดีอ่ะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม มันมันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะ อันนี้แบบเจีย เมื่อกี้แบบเผ็ด
เออ
นี่ขออนุญาตเทจากกระปุกเลยนะคะ อื
อื้อฮือเป็นไงฮะ
ม อุ้ยชอบเป็นคนชอบกินกระท้อนอยู่แล้วไง อืมอุ้ยดีอ่ะ
นี่เหมายกลังไปไปดื่มที่บ้านได้เลยนะ
ดื่มเนี่ยเอาไปชงได้เลยเออชอบ
เออ
คือแบบถ้าเกิดนึกถึงการทำอาหารคาวก็เอาไปซอสพริกเลยเอาไปเลย
อืม
แต่ถ้าอาหารแบบเอามาทำเป็นน้ำดื่ม เอาไปจิ้มกับปอเปี๊ยะอะไรก็ต้องแบบเจียแบบหวาน
ค่ะ
อืม
ทั้งสองสูตรเลยคุณผู้ชมเรียกได้ว่าดีงามกลมกล่อมมากๆ ลองชิมไหมอันที่ทำเสร็จแล้วข้างหน้าเนี่ยเบนซ์
อ่ะงั้นผมจัดการอันนี้เอง
แหม รีบหยิบช้อนเลยนะ
มาขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะทั้ง
อยากรู้ว่ามันจะแบบ
ข้างหน้านี่เป็นยำที่ทำมาแล้วใช่ไหมฮะ
เข้ากันยังไงใช่ไหม
ครับ
ยำสามกรอบ
อันนี้คือคืออย่างน้ำยำอย่างน้ำยำนี่คือใช้
ยำสามกรอบ
ซอสเผ็ด
ค่ะซอสเผ็ด
อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
อย่างเดียวเลย
ค่ะอย่างเดียวเลย
โอ้โห นี่นะฮะคุณผู้ชมอ่ะขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะ
อืม เป็นไง
อืม
เด็ด
อืมเขาเป็นรสยำเลยนะ
เออ ดีเนาะ
แต่มันจะมีกลิ่นบางอย่าง ที่ไม่เหมือนยำทั่วๆไป
แล้วมันเป็น แล้วมันเป็นความหวาน
ค่ะ
อืม
ของกระท้อนเนี่ยไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กลิ่นของผลไม้
โอ้ดี
เฮ้ยนี่ผมว่า อร่อยกว่ายำทั่วๆไปที่ยำเองนะบางทีรสมันไม่ค่อยลงตัวไง
อืม
แต่นี้มันพอดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดีเนาะ ดีเนาะ
เออ อีกสักคำเพื่อการ
แหมแหมต้องมีการเบิ้ลกันเกิดขึ้น
คอน confirm
ที่สำคัญคุณผู้ชมสำหรับคนที่อาจจะเป็นห่วงเรื่องของเฮ้ยมาตรฐานล่ะยังไงนี่ได้ครบแล้วแล้วก็ได้ยิ่งกว่าครบอีกคือเกิน
อืม อือฮึ
<laughs> คือไม่จำเป็นต้องได้เครื่องหมายตราสัญลักษณ์การันตีขนาดนี้ แต่ว่าแบรนด์ของดารณีได้มาครบถ้วนมาก ๆ เลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นแน่นอน อย.จากองค์การอาหารและยา
ครับ
นะยังมี จี เอ็ม พี
อืม
เอช เอ ซี ซี พี
อืม
ฮาลาลนี่ต่างหาก
คือพูดง่ายๆว่าต้องเสียเงินให้โรงงานทำสติกเกอร์เพื่อแปะไอ้พวกเนี่ยไอ้ไอ้การรับรองต่างๆ เพิ่มไปอีก
เออ ใช่ไหมโอ้โห
<laughs> เออ
นี่คือครบถ้วนจริง ๆ เลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ถึงคุณภาพ
ครับ
รับประกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นว่าตอนนี้มีหลาย
อืม
ๆ ประเทศติดต่อกันเข้ามารุ่ม ๆ เลยใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อา
มีประเทศไหนบ้าง
ก็ในกลุ่มตะวันออกกลางครับซาอุดิอาระเบียที่เริ่ม
อ่า
อื้อฮือ
เริ่มมีสอบถามมาบ้าง
มีฮาลาลไง
อืมเขาเห็นแล้วเขาก็มั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนไง
ครับผม
ครับ
อืม
มีที่ไหนอีกครับ
ก็ในกลุ่มแอฟริกาใต้ครับ
โอ้โฮแอฟริกาใต้
ใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ คนแถวนั้นเขากินอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาอาจจะมาเที่ยวลพบุรีแล้วมาเจออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ
เนาะโอ้โห
นะไม่รู้ว่าทราบได้ยังไงนะครับ
เข้ามาในเว็บไซต์ค่ะ
อ๋อมาเจอในเว็บไซต์ด้วยเหรอคะ
อ๋อ
เข้าในเว็บไซต์
เข้ามาทางในไทยเทรดอะไรครับได้มาดูค้นหาข้อมูลกับเราอะไรครับ
อ๋อเหรอ อ
แล้วก็ส่งอีเมล
อืม
ื
มาขอให้ส่งใบเสนอราคาให้อะไรเงี้ยครับ
ม แล้วเขาเคยชิมไหมคะ
ก็ไม่เคยฮะ
ไม่เคย
อ๋อเหรอ
แต่เขาดูจากที่เรารีวิวไปอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อาจจะเห็นว่ามันแบบยังไม่เคยมีที่ไหนในโลก
ใช่ครับ
อาอยาก
อะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
จะไปทำตลาดอะไร
ครับ
จริงจริงจริง
แบบนี้อาจจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจก็ได้
คนละฟากทวีปด้วยให้ไปโตอีกที่นู่นอะไรอย่างงี้ไง
ไกลมากเลยนะแอฟริกาแอฟริกาใต้ แอฟริกาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคาไม่ดีกว่าว่าคุณภาพคับแก้วขนาดนี้นะฮะ ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือในผลิตภัณฑ์ช่วงเริ่มต้นของเราตอนนี้ก็คือตั้งอยู่ที่ ร้อยสามสิบห้า บาทครับ
ต่อ หนึ่ง ขวดใช่ไหมครับ
ต่อหนึ่งขวดครับ
สองสูตรเลยเหรอคะ
โอ้ ไม่แพงนะ
อีกสูตรหนึ่งก็ ร้อยสิบ บาทครับ
อัน อันไหน อันไหนราคาไหนบ้างนะครับ
อ่าตัวนี้ ร้อยสามสิบห้า ครับ
ตัวซอสพริกเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับ
บาท
ครับ
แต่ส่วนตัวเจี่ย
ครับ
ก็ หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
อ่าราคาจะไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม
อืม ถ้าเปิดแล้วจะเก็บได้กี่วันคะ
ก็ถ้าเปิดแล้วเนี่ยควรเก็บ อ่า ควรทานให้หมดภายใน สามถึงหก เดือน
ใส่ในตู้เย็น
อืมตู้
ครับแล้วก็เก็บไว้ใน
ไว้ค่ะ
เย็นก็นานอยู่
ตู้เย็น
ตอนแรกตกใจนึกว่า
เนาะ
สามถึงหก วัน
แต่สามถึงหกวันเอาจริง
สามถึงหก
<laughs>
ๆแป๊บเดียวก็ไม่นานหรอกแต่
เดือน
ใส่ตู้เย็นไว้
สามถึงหกเดือนเลยนะ
ครับ
อืม
นานมาก
เป็นการรักษา shelf life ได้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ครับ โอ้โห นะฮะ อ่ะ ผมถามถึง feedback จากลูกค้ามากดีกว่า อย่าง อย่างผมกับพี่หนอนนี่คือทราบแล้วแหละว่าโอ้
ครับครับ
มันดีงามอ่ะเออ
โหอร่อยแต่ลูกค้าที่ทานทานกันทั่วไปที่เขาเป็นลูกค้าประจำตั้งแต่ยังไม่มี อย. เนี่ยฮะเป็นไงบ้าง
ครับ
เขาบอกว่าไงบ้างว่ารสชาติของเราอะไรเป็นยังไงฮะ
คือในกลุ่มหลักๆที่เข้ามาซื้อเราเนี่ยเป็นส่วนมากเป็นกลุ่มที่ชอบลองของใหม่
ลองของใหม่ครับ
ใช่ แล้วชอบทำอาหารเป็นทุนเดิม
อื
ก็เอาไปใช้ในเมนู
ม
อ่า บางรายเอาไปหมักในเรื่องของเนื้อสเต็ก
ครับ
มาทำสเต็กแล้วมาเอาน้ำที่ได้จากหมักมาทำเป็น grill ทำเป็นน้ำราดอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ผมนึกภาพออกจริงๆนะ
อืม
ครับ
ผมว่าผมยังอยากเอาลองไปทำดูเลย
ค่ะ
อืม
เออ
โดยโดยที่เราเป็นผู้แนะนำสูตรให้
ครับ
ครับผม แล้วก็ อ่า หลายๆ หลายๆคนคือลงความเห็นได้ว่า เออ มันเหมาะกับพวกในตระกูลหมูจุ่มหรือจิ้มจุ่มอะครับ
อ่
ประมาณนั้น
อืม
า
อ่า ครับผม
ใช่ครับทานแทนสุกี้ได้เลย
ของเราบางทีตัวเผ็ดนี่ยังไปทำสลัดผักได้นะคะสำหรับคน
ทานในสุกี้ได้เลย ครับ
อ๋อ
อืม
ที่ไม่ชอบเลี่ยน
มีมีมีลูกค้าฝรั่งท่านหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำเราก็เอาไปทำ
ทำสลัดผัก
อ่า ทำสลัด
ครับ
อืม
เอาน้ำสองตัวนี้มาผสมกัน
คลุกเลยอะค่ะ
อืม
ครับผม
โอ้
ก็ดีนะน่าจะเข้ากันดีเนาะ
ไอเดีย
ครับผม
ค่ะ
บรรเจิด
ครับ
เพราะมัน
โอ้
นะฮะ
เข้มข้นไงคะ
ค่ะ
โอ้ อะ ทีนี้ถ้าจะเกิดจะซื้อเนี่ยนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีขายที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็คือใน ในหลักๆเองเรายังไม่ได้วางตลาดเป็นทางการ แต่ในจังหวัดลพบุรีมีที่ร้านค้าชุมชนครับ
ร้านค้าพาณิชย์ชุมชนที่บิ๊ก
ครับ
อยู่ที่บิ๊กซี
ซีค่ะ
อื
อืม
บิ๊กซีใหญ่ลพบุรี
ม
แล้วก็ อ่า ในส่วนหนึ่งเราก็บริการยินดีจัดส่งสำหรับผู้ที่อยากทดลอง
ออนไลน์
ก็ในทาง อ่า เราส่งทางพัสดุอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็คือ
ค่ะ
ครับผมใช่ใช่ครับผม
สั่งซื้อได้ตามออนไลน์หรือไม่เบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ไหม
Facebook เว็บไซต์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของจอเลยนะคะคุณ
ใช่ครับ
อืม
ผู้ชมก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจกันได้
ครับ
นะแล้วก็เรื่องของการออกบูธล่ะคะเร็วๆนี้จะมีแบบแวะเวียนมาเปิดบูธที่กรุงเทพบ้างหรือเปล่า
ครับ ในหลักๆเอง อ่า คิดว่าในภายในสิ้นปีน่าจะมี อ่า โอท็อปซิตี้
อ
ที่เราจะได้มา
ืม
งานใหญ่งานใหญ่
ยืนแสดงสินค้า เพราะว่าเราเองได้ติดหนึ่งใน ยี่สิบ นวัตกรรม
ค่ะ
โอ้โฮ
ของประเทศไทยเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดที่มีจากเดิมเนี่ยให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้อะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
นี่ top ยี่สิบเลยนะไม่
ครับผม
เออ
ธรรมดาที่สำคัญเห็นบอกว่าเคยได้โอท็อปสี่ดาวมาแล้วด้วย
ค่ะ
ครับในปีล่าสุดเลยครับปี
อืม
นี
นี้ ใช่ครับ
่
ต้องบอกก่อนนะว่า สี่ ดาวนี่คือไม่ใช่ packaging
ครับ
อ่
นี้ แต่
ค่ะ
า
ถ้าเป็นตัวนี้ผมว่าไม่น่ารอด ห้า ดาว
ไม่น่ารอด
ค่ะ
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
อันนั้นเป็น packaging เดิมใช่ไหมครับ
ครับ เป็นแพคเกจจิ้งเดิม
ยังได้สี่ดาวเลยก็คิดดูก็แล้วกัน
อืม
ครับ
ปีนี้ด้วยปีล่าสุดนี้ด้วย
ใช่ครับ อะ ทีนี้ผมถามอีก อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันว่า สมมุติว่า อ่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาอาจจะไม่ ไม่ ไม่ใช่กลุ่มที่แบบว่าอยากลองของใหม่
ครับ
แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้อะไรยังไง อย่างเงี้ย มี มี มีแผนไหมครับว่าแบบ เฮ้ย เราจะทำยังไงให้ ให้ ให้ลูกค้าทั้งหลายเนี่ยเขา เขาได้รู้ว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันใช้กินแบบนี้ มันทำอะไรอย่างงี้ มีวิธีการทำความเข้าใจไหมครับ?
ก็คือในระดับหนึ่งเราได้ทำสูตรอาหารไว้แล้ว
ครับ
อ่า เราเหลือแค่เตรียม อัพลง YouTube ก็คือ
อื ม
อ่า
อ๋อจะทำเป็นสื่อออนไลน์เอาใช่ไหมครับอ้อนี่
ทำเป็นสื่อออนไลน์ครับผม
ก็ดีเนอะแบบว่าเพราะคนเดี๋ยวนี้ก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตกัน
แหละครับดีดีครับ
ใช่ค่ะ
ยูทูบนี่เหมือน
ใช่ครับ
อา
เป็นเพื่อนเล่นเลยแหละ
ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
ครับ
ใช่
เจาะเลย
ก็จะได้เข้าไปดูว่า เอ้ยวันนี้เนี่ย คุณดารณีนำเสนอเมนูอะไร
ครับ
อะไรแบบนี้เนาะ
อืม กลายเป็นเน็ตไอดอลต่อไป
ค่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่กลายเป็นเน็ตไอดอลไปซะอีก
เออ
นะคะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้แล้วกันอยากจะให้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เริ่มจากคุณแม่ก่อนแล้วกันค่ะ
ค่ะก็เอ่อจริงๆก็อยากจะฝากเกี่ยวกับเอ่อซอสพริกกระท้อนแล้วก็เอ่อเจี่ยกระท้อนไว้ว่าของเราเนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่เป็นในเรื่องของความปลอดภัยค่ะแล้วก็เราคิดว่าในในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะเน้นให้มันเป็น
ค่ะ
natural ค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยว ให้
Natural Product
น้องน้องอา
ก็คือในหลักๆเราเองนะครับอ่าซอสเราเนี่ยมีแนวคิดอยู่แล้วว่าหลักๆคือเราอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้กับภายในชุมชนเรา ทุกสิ่งอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ยครับเรามองถึงอ่าเพื่อนบ้านเรือนเคียงก็คือกลุ่มเกษตรกรเราเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นผู้เพาะปลูกให้เรา เราอยากตอบแทนเขาด้วยความที่ว่าเราเองสร้างวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพออกมาสู่ผู้บริโภค
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็กลับเอาเงินเหล่านี้ไปช่วยเพื่อที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้
อืม
มีกำลังใจที่จะทำวัตถุดิบดีๆให้กับเราต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
อืม
ค่ะโอ้โหดี
ค่ะ
ครับผม
มากๆเลย
ก็ยังรักษาอาชีพเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
กันอยู่ไม่ใช่หนีเข้าเมืองกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะ อ่ะผมถามเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าตัวแทนจำหน่ายมีแผนการไหมครับว่าจะเปิดรับจะอะไรแบบนี้
ครับ ก็คือจริงๆเรายินดีนะฮะถ้าเกิดติดต่อเข้ามาหาเรา
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากสนใจที่จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะอยากจะ
อืม
ครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะซอสพริกกระท้อนนะของคุณอาเนี่ยของของคุณดารณีคุณแม่ดารณี
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านนี้นะฮะทางนี้พร้อมแล้วด้วยเออ
ครับ ครับ
ใช่แล้วค่ะ เข้าไปกันได้คุณผู้ชม Facebook นะคะ ของดีเมืองลพบุรี by ดารณีซอสพริกกระท้อนค่ะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะ นาราย natural food dot com หรือทาง ไลน์ นะคะ คุณผู้ชมก็ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก สี่ หก เก้า สอง ก็สามารถแอดไลน์กันได้เลยนะคะ หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะคะ ก็ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก สี่ หก เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ
อืมนะฮะอ่ะแล้ววันนี้ครับทางรายการของเรานะครับในช่วงไทยไทยมาร์เก็ตก็ต้องขอขอบพระคุณนะคุณแม่ดารณีแล้วก็คุณอาด้วยเป็นอย่าง
ครับผม
ค่ะ
สูงนะที่วันนี้นำโอ้โหสินค้าดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ของคนไทยและก็เพื่อคนไทย
ครับ
มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากคร
ค่ะ
ั
ะ
ค่ะ
บ
ส่วนช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ